สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับอยากให้ แบ่งปัน พระราคาเบาบ้างนะครับราคาบางๆจับต้องได้อยากจะมาแบ่งให้พี่ๆเพื่อนๆได้บูชากันนะครับผมก็เลยคิดขึ้นมาว่าโอเคในเมื่อผมมีพระที่ติดมือก็หมายถึงพระที่เราขายแล้วก็ยังคงค้างคาอยู่นะครับบ้างนะครับในบางรุ่นบางพิมพ์ก็เอามาแบ่งให้บูชานะครับก่อนอื่นนะครับพี่ช่วย นี่เลยครับ add QR code นะครับก่อนอื่นนะครับจะเล่นรายการนี้คือต้องมี QR code นะครับเพราะฉะนั้นนี่เลยครับบ้านกูมีดี FC นะครับคุณ add QR code อันนี้ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาที่ผมแนะนำ พระองค์ไหนแล้วคุณชอบใจคุณแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยนะครับคุณแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยแล้วคุณส่งปิดมาที่ไลน์นี้นะครับบ้านกูมีดี FC นะครับถ้าใครทำไม่เป็นนะครับกดเพิ่มเพื่อนนะครับเลือกค้นหาแล้วก็กดค้นหาด้วยหมายเลข 0987271062 0987271062 หรืออีกหนึ่งหมายเลขก็คือ 0657147414 ตามนี้นะครับสามารถแอดไลน์ได้ทั้ง2ไลน์นะครับ ก็ถ้าชอบองค์ไหนแคปหน้าจอนะครับแล้วเราก็ส่งไลน์มาเลยนะครับเอาองค์แรกนะครับ เอาอะไรดีนะครับเอาของใกล้มือใกล้ตัวก่อนดีกว่านะครับองค์แรกนะครับก็ เอานี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับของใกล้มือใกล้ตัวนะครับเล่นหากันแบบนี้หลายตังค์นะครับเล่นหากันแบบนี้หลายบาทอยู่นะครับ พระสันนั่ง นะครับไหลยกพระสันนั่งไหลยกนี่นะครับ เนื้อ เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเป็นเนื้อผงใบลานนะครับแบบนี้มีเป็นผงใบลานมีเป็น ผสมผงพุทธคุณด้วยนะครับแบบนี้ หน้าหลังสวยพระไม่แตกไม่หักนะครับพระที่มาจัดรายการเนี่ยไม่มีแตกหักนะครับจะเอาให้ชมนะครับไม่มีแตกหักนะครับแล้วพระสวยทุกองค์ <coughs> พระสวยทุกองค์นะครับเอามาจัดรายการให้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ราคาขายปกติไม่ได้ขายราคานี้นะครับองค์นี้ใครชอบนะครับ คุณสะองค์นี้ เอารวบรัดตัดตอนใครชอบองค์นี้พระสันไหลยกนะครับเอา 1,050 บาท ผมจะได้ไม่ต้องชักไม่ต้องชักเนื้อเอาค่าส่งมา 1,050 บาทไม่ต้องถามว่าขายอยู่เท่าไหร่ ซื้อได้ราคานี้มีมุมปิดเลยนะมีมุมปิดเลย 1,050 บาทนะ องค์นี้ 1,050 บาทมีมุมปิดเลยครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ 1,050 บาทองค์ต่อไปนะ ผมจะได้ไปเร็วๆหน่อย จะได้ไปเร็วๆหน่อย นี่ครับ หยิบองค์ไหนขายองค์นั้นนะครับขุนแผนเนื้อว่านครับ ขุนแผนชมตลาดเนื้อว่านนะครับ เนื้อออกว่านสวยมากองค์นี้นะครับเนื้อออกว่านสวยมากวรรณะสวยนะครับนี่นะครับ ไม่ต้องสืบราคาครับเอาไปไวๆครับ 1,050 บาท คุณพร้อมปิดได้เลยครับ ราคานี้นะครับ 1,050 บาทนะครับ นี่ครับ 1,050 บาท พร้อมปิดได้เลยครับแคปหน้าจอปิดได้เลยนี่ เอาแต่ของดีๆมานะครับเอาแต่ของดีๆมาพระสร้างปีหนึ่งกว่านะครับออกวัดโฆสิตารามนะครับแบบนี้ สวยๆครับ 1,050 บาทพร้อมปิดเลยนะครับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ มีอะไรอีกมีพระศิวลีพระศิวลีเอาจัดไปครับพิมพ์กลางนี่ นะครับพระศิวลีพิมพ์กลางมีเคลือบนะครับมีเคลือบนะดูนะครับดูพระให้เรียบร้อยนะครับพระนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบมีมุมจัดไปนะครับ นะครับดูให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ชอบ มีมุมก็ปิดมานะครับราคานี้ 1,050 บาทครับ โคตรถูกต้องบอกว่าโคตรถูกพระซื้อพระศิวลีพิมพ์กลางได้ในราคานี้นะครับ 1,050 บาทชอบแล้วพิมพ์ปิดมาครับนี่นะครับชอบแล้วพิมพ์ปิดมานะครับพิมพ์ปิดมาเพจบ้านกูมีดี FC ครับติดต่อมาได้เลยนะครับหลังลายกระดานแบบนี้ 1,050 บาทนะครับนี่ คุณไปซื้อเองในสนามยังไม่ได้นะครับราคานี้ <coughs> แล้ว ก็พระขุนแผนครับสลับสับเปลี่ยนกันไปขุนแผน นี่ครับเนื้อดินปี 2500 นะครับขุนแผนทรงขุนแผนปลุกกุมารนะครับพระ ขุนแผนปลุกกุมารเนื้อดินนะครับสีทูโทนแบบนี้ครับสีทูโทนแบบนี้สวยๆ นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พระแท้ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับพระแท้ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับ <coughs> ฟังราคานะครับเอา850 บาท 850 บาท 850 บาทฟังราคานะครับแคปหน้าจอนะครับปิด850 บาทมาขุนแผนเนื้อดินครับเนี่ย นะไม่มีที่ไหนขายให้คุณราคานี้นะแท้ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกเอา850 บาทนะ เนี่ยนะครับฟังราคาแล้วปิดตามราคานะครับอย่าโมเมโกงกันมานะจำได้นะว่าราคาเท่าไหร่อ่ะ ขุนแผนมีอะไรอีกมาเนี่ยโละให้หมดครับโละให้หมดขาดทุนไม่เป็นไรครับให้ลูกค้าไว้ใช้ผมถือว่าได้แบ่งปันนะครับได้แบ่งปันได้ส่งมอบพระที่หลวงพ่อกวยสร้างไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมเอาสนุกสนุกเอา850 บาทครับองค์นี้ 850 บาทนะครับองค์นี้นะครับแต่ละราคามีบอกไว้ชัดเจนนะครับ850 บาทนะครับพิมพ์ปิดมาได้เลยขุนแผนเนื้อดินผสมผง นะครับ ทรงกุมารแบบนี้นะครับเนื้อดิน สวยๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ สวยๆเลยใครจะซื้อใช้พุทธคุณเนี่ย พระแท้ดูง่ายครับแบบนี้850 บาทพระขุนแผนนะครับจัดไปสิครับรออะไร นะแล้วก็มีนี่ ขุนแผนองค์นี้เนี่ยขุนแผนถอดพิมพ์เนี่ย เนื้อดินปี 2500 เอา850 บาทมีหน้ามีตาด้วยองค์นี้เห็นไหม <coughs> ที่เห็นอยู่นี่เป็นดาบนะครับเขาเรียกขุนแผนสะพายแล่งหรืออะไรแบบนี้นะครับเป็นถอดพิมพ์นะครับ เป็นถอดพิมพ์พิมพ์นี้น่าจะ คล้ายๆของหลวงพ่อทาบนะครับวัดพึ่งกระบอกอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นถอดพิมพ์เนื้อหาเป็นของหลวงพ่อกวยเราครับ นี่ครับสมัยก่อนถอดพิมพ์ นี่ครับเนื้อหาจัดนะครับ เนื้อหาจัด850 บาทเนี่ยนะครับเนื้อดินผสมผงเห็นไหมมีมวลสารเยอะเลยนะครับยุคต้นนะครับแบบนี้850 บาทเท่านั้นนะครับ พิมพ์ปิดมาได้เลยนะครับแบบนี้850 บาท ขุนแผน องค์นี้ ขุนแผนเนื้อดินนะครับเนี่ย เนื้อดิน เผาจนเป็นขี้เถ้าแบบนี้ขี้ไก่นะครับขี้ไก่แบบนี้เอา850เหมือนกันครับเนี่ย850เหมือนกันนะครับ นี่ครับพระสวยขายตามสวยครับพระสวยน้อยก็ขายตามสวยน้อยนะครับไม่ดราม่านะครับชอบถึงปิดไม่ชอบก็อย่าเพิ่งปิดนะครับดูองค์ที่ชอบนะชอบปิดไม่ชอบอย่าเพิ่งปิดดูตามองค์ที่ชอบเนี่ยคุณดูมวลสารเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ เป็นเนื้อดินผสมผงใบลานผสมผงอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ให้ราคาเนี่ยนะครับพระอาจจะกดมาไม่สวยแต่ก็ พุทธคุณดีเหมือนเดิมครับ850 บาทชอบพิมพ์ปิด <coughs> ขาดทุนหรือเปล่าเนี่ยขาดทุนนะองค์นี้ขาดทุนเลยผมซื้อมาเกิน850นะ พิมพ์พระครูมูล พิมพ์พระครูมูลสวยๆมีหน้ามีตาขาย 2,000 สวยๆมีหน้ามีตาขาย 2,000 เอา 1,050 บาท เนี่ย 1,050 บาทเนื้อน้ำมันชัดๆสวยๆพิมพ์นี้มีหน้ามีตา <coughs> ไม่ได้หยิบผิดนะ จะให้ทั้งทีก็ต้องให้ของดีบ้างนะให้ของดีบ้างไม่ได้ว่าเอาเฉพาะพระไม่สวยพระสวยก็ให้ครับ 1,050 บาทนะ 1,050 บาทเนี่ยนะครับ 1,050 บาทปิดมาได้เลยพระสมเด็จเนื้อน้ำมันพิมพ์พระครูมูลนะครับแบบนี้ปีหนึ่งกว่านะครับปีหนึ่งกว่ามีหน้ามีตา <coughs> แล้วก็ ขุนแผนเนื้อดินเอายังมีอีก ขุนแผนเนื้อดินนะครับยุคแรก ขุนแผนเนื้อดินนั่งกุมารแบบนี้เอา850 บาท เอา850 บาท850 บาทแบบนี้ครับ850 บาท นะ สวยๆเลยครับ850 บาทชอบพิมพ์ปิดมาครับ แบบนี้ชอบพิมพ์ปิดมานะ850 บาทเบาๆครับบางๆนะ ชอบพิมพ์ปิดมา นี่ครับพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ นะ สมเด็จอีกหนึ่งองค์บล็อกวัดนะสมเด็จหลังเรียบบล็อกวัดนี่นะครับถอดพิมพ์พุทธบาทบล็อกวัดนะครับองค์นี้ สวยๆครับองค์นี้ เอา850เอากับมันสิเอากับมันสิมันกล้าขายเนี่ย ซื้อพันขาย850ไม่เป็นไรหมดทุนแล้วนะ หมดทุนแล้วไม่เป็นไรขายได้นะ หมดทุนแล้วขายได้เนี่ยเอา850 บาท850 บาท แคปหน้าจอแล้วพิมพ์ปิดส่งมาที่บ้านกูมีดีนะ850 บาทอย่ามั่วองค์นะผมจำได้ อย่ามั่วองค์ผมจำได้ว่าราคาไหนนะ850 บาทแบบนี้คุณส่งมาเลยนะแคปหน้าจอส่งมาเลย850 บาท แบบนี้ สวยๆจัดๆนะ850 บาทส่งมา มีอะไรจะให้อีกวะ มีพายคู่อยู่2องค์แบ่งไปองค์ไปให้ไปองค์หนึ่งอ่ะพิเศษพายคู่ <coughs> หาที่ไหนไม่ได้แล้วขุนแผนพิมพ์โบราณถอดพิมพ์โบราณพายคู่พิมพ์นี้หายากอยู่นะพิมพ์นี้หายากอยู่นะ ขายอยู่20กว่าเอาไปเท่าไหร่ดีอันไหนไหนจะให้แล้วพิเศษเลยนะคู่นี้นะพิเศษเลยนะ ไม่ดราม่านะ เอาไปขายขาดทุนไปเลยเอา 1,500 คู่เนี้ย เอา 1,500 ขายขาดทุนไปเลย นะคุณไอ้นี่มาไหนๆจะให้แล้วเดี๋ยวหาว่าไม่มีเด็ดๆเลยเอาทีเด็ดไปเลยเนี่ยเอา 1,500 คู่เนี้ย สองจากราคา 3,000 เนี่ยนะเอา 1,500 ลดหวบหาบเลยเนี่ยพระสวยจัด พระสวยจัดไขเขยขึ้นเลยนะเอา 1,500 พอนะไม่มีแล้วราคานี้นะ 1,500 บาทก๊อปหน้าจอพิมพ์ปิดมาได้เลยนะรับประกันเลยว่าคุณหาซื้อที่ไหนราคานี้ไม่เจอแน่นะ ผมยังมีอะไรจะแบ่งคุณได้อีกบ้างเนี่ยนะมีอะไรจะแบ่งคุณได้อีกบ้าง อันนี้ไหมเอาสวยๆไปสักองค์หนึ่งก็ได้มาเอาสวยๆไปสักองค์หนึ่งถอดพิมพ์องค์นี้ขายอยู่ 2,500 ถอดพิมพ์งาแกะ นะ ถอดพิมพ์งาแกะองค์นี้เอาองค์สุดท้ายมา13นาทีแล้วเดี๋ยวจะเกินเวลาเกินให้3นาทีนี่หลายองค์แล้วนะ เดี๋ยวจะเกินเวลาให้นะองค์นี้เป็นเนื้อผสมผงแหวกม่านเนี่ยถอดพิมพ์งาแกะแล้วคุณดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะพระสวยมากขายอยู่ 2,500 หลับหูหลับตาขายเลยพิมพ์ปิดตอนนี้คุณแคปหน้าจอนะองค์นี้เป็นสมเด็จองค์สุดท้ายที่ผมจะล้มมวยให้นะไม่มีถูกกว่านี้แล้วนะ 1,250 บาท ไม่มีถูกกว่านี้แล้วผมขายอยู่ 2,500 ทุกวันผม เนี่ยหั่นให้เลยนะล้มมวยให้ 1,250 บาทแคปหน้าจอแล้วปิด 1,250 อย่ามั่วมานะผมจำราคาได้ อย่ามั่วมากรุณาอย่ามั่ว จำราคาได้นะ โอเคตามนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปมีอะไรสนุกสนุกมันๆแล้วเราก็จะเอามาแบ่งปันให้กันนะ แบบนี้ไม่เรียกแบ่งปันแล้วแบบนี้เรียกว่าโอ้โหอย่างกระถูกอย่างกระโดนโจรปล้นบ้านเนี่ยแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะ โอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไป